แรนดอมนะคะสำหรับคู่ที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะคะภายใน30วันนี้นะคะดวงชะตาของคุณจะเป็นยังไงนะสำหรับชาวกรกฎนะคะใช้ไพ่ให้3เด็กนะคะ30วันนับจากนี้นะคะแต่คุณเริ่มเข้ามาทำเป็นราศีให้นะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะรุ่นที่11นะคะก็เปิดลงทะเบียนอยู่นะคะเรียนสิ้นเดือนสิงหาไม่ใช่สิ้นเดือนกรกฎาคมนะคะ ดูดวงหรือว่าเรียนก็ทักมาตามรายละเอียดนะคะไลน์เท่านั้นนะคะ รับจำนวนจำกัดนะ มาดูกรกฎค่ะสำหรับ30วันนี้นะคะดวงดีใดเป็นของคุณขอให้เจอดวงปังๆเนาะเป็นคำแนะนำนะคะ เอาละค่ะสำหรับ กรกฎนะคะภายใน30วันนี้นะคะ มันมีบางอย่างที่มันมีความแบบเหนื่อยความพยายามอยู่เต็มที่ไม่เต็ม10นะคะก่อนหน้านี้ของคุณนะคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะของดวงดาวมันเป็นจังหวะของชะตาชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนนะคะเหมือนคุณพยายามทำให้มันเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะ นะคะโอ้ยเมเจอร์ขึ้นเยอะมากอ่ะ เอาละค่ะกรกฎช่วงนี้อาจจะต้องแบบ30วันนี้นะคะโดยเฉพาะช่วงปลายๆเนี่ยต้องระวังในเรื่องของการทำงานหนักหรืออุบัติเหตุในการทำงานนะคะรวมไปถึง การเปลี่ยนแบบไม่คาดฝันมันเกิดขึ้นนะตอนนี้ตัวเราเองรู้สึกแบบโอ้ยสับสนเหนื่อยนะคะเหนื่อยวุ่นวายกระวนกระวายใจมันมีเหตุอย่างมันมีบางอย่างเกิดขึ้นแบบว่า ไม่คาดฝันนะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะทำให้คุณมีความสับสนแต่มันเป็นพลังงานดวงดาวต้องบอกว่าภายใน30วันของคุณเนี้ยเอาอีกหนึ่งใบลืม <laughs> นะคะ ภายใน30วันของคุณคุณดูไฮไลท์ของคุณสินะคะ The Sun มานะคะปาฏิหาริย์ชื่อเสียงความสำเร็จนะคะความรักความสุขมานะคะ สิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน30วันนี้เด่นที่สุดเลยนะภายใน30วันนี้คุณไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานคุณโฟกัสคุณทุ่มเทคุณพยายามแต่คนอย่างกรกฎนะเป็นคนที่อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ นะคะมีสัมผัสที่6นะคะมีความเสียสละนะคะอ่อนโยนนะคะเข้าใจ มีความเป็นแม่สูงอะนะคะแต่บางทีอารมณ์อะก็จะแบบขี้งอนขี้น้อยใจอย่างเงี้ยเป็นพลังงานของดาวจันทร์น่ะนะคะ เอาแหละ ใน30วันนี้10เหรอเดี๋ยวนะคะ สิ่งที่โดดเด่นก็คือในเรื่องงานถามว่างาน ปัญหาของคุณคืออะไรมันเหนื่อย นะคะปัญหาของคุณมันเหนื่อยมาก่อนหน้านี้มันเป็นบททดสอบนะคะแล้วตอนนี้มันเจอการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะต้องแบบเฮ้ยพยายามแก้ไขปัญหาพยายามที่จะตั้งรับพยายามที่จะ หาวิธีแก้ไขนะคะแล้วก็ตอนนี้คุณเหมือนได้รับการสนับสนุนแล้วก็ความช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะคะ ขอดูไพ่เสริม แต่สิ่งที่มันเป็นไฮไลท์ของคุณมันดีมากนะคะ The Sun มาหมอโบไม่รู้ใครจะวางแผนแต่งงานนะครับ คุณเข้ามาชมคลิปนี้ ไม่รู้ว่าเป็นช่วงไหนก็ตาม แต่อิทธิพลนับไปเลย 30 วัน สิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ว่าฟังเอาแต่สิ่งที่ดีๆไปปรับปรุง adapt ใช้นะคะ Undying love the love you have share is eternal regardless of the situation นะคะ ได้เปิดความรักแล้วก็ขอความรักเลยนะคะ3ใบ Love yourself นะคะ first นะคะ รักตัวเองเยอะๆนะ Devil พลังงานของความรักนะคะ บางคนเจอ energy toxic นะคะ ความรักที่แบบ รักมากโกรธมากนะคะทะเลาะกันมา unconditional love นะคะ มีทั้งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ความเหนื่อยความพยายามของคุณอาจจะเป็นงานความสัมพันธ์ คุณจะต้องรักตัวเองเยอะๆนะคะ คุณจะต้องรักตัวเองเยอะๆในภายใน 30 วันนี้นะ ทีนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ใบนี้นะคะ นางฟ้าของคุณ อันนี้เกี่ยวข้องกับรักอมตะ เพิ่งเคยเห็นคำนี้นะ <laughs> ความรักที่เป็นรักอมตะนะคะ ความรักที่มีเธอ มีต่อกันและกันนะคะ เหมือนชั่วนิจนิรันดร์นะคะ โดยไม่คำนึงถึงเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นยังไงฉันจะรักเธอ แล้วฉันไม่ได้แคร์ว่าเหตุการณ์รอบข้าง สภาวะแวดล้อมจะเป็นยังไง แต่มันเป็นรักที่ชั่วนิรันดร์ นะคะ ถึงจะพร้อมไม่พร้อมก็ตาม เดี๋ยวนะคะ ขอโทษที่เสียงรบกวนนะ นี้ขอดูหน่อยนะคะว่าไฮไลท์ของคุณในเดือนนี้งานโดดเด่น ถามว่าดวงดีไหมคะ ภายใน 30 วันนี้คุณดวงดีไหม คุณดวงดีค่ะ ดวงดีในเรื่องของ1ปาฏิหาริย์ หรือสิ่งที่คุณหวังคุณจะได้ นะคะ ความช่วยเหลือ นะคะ บางคนได้มาจากอะไรคะ การได้รับการช่วยเหลือคนรักนะคะ หน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลิศนะ เลิศค่ะ เลิศ ดวงดีเห็น The Sun มาก็แบบหุ้ยดีใจแทนแล้วว่า <laughs> ก็กดนะคะ ภายใน 30 วันนี้นะคะ วันที่ดีที่สุด วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ ภายใน 30 วันนี้ วันจันทร์ค่ะ วัน เดี๋ยว วันจันทร์ วันพุธ วันจันทร์วันพุธนะคะ เลิศที่สุดนะวันจันทร์วันพุธ นะคะ อังคารด้วยไหมอังคารนิดนึงอะ อังคารนะคะเสาร์ก็วันเสาร์ก็ดีนะเรื่องงานอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเลขมงคลล่ะอุ้ย <laughs> ตัวเลขมงคลนะคะ สัตว์ให้โชคค่ะ สัตว์เลี้ยงให้โชคหรือว่าทางน้ำเดินทางทางน้ำก็พระแม่คงคา หรือพระ อะไรเนี่ย บางคนพระแม่รัศมีนะคะ ถ้าคุณจะมูนะพระแม่รัศมีแล้วก็ พระแม่รัศมี แล้วก็5 6ไม่ใช่สิ พระตรีมูรติไหม พระตรีมูรติเหรอ พระศิวะนะคะ อ่ะ แล้วก็ เลขมงคลของคุณนะคะก็จะมี เลข1เลข9เลข5แล้วก็ เลข4ใช่1 5 9 4เลขมงคลนะไม่ได้แบบว่านั่นหวยนะ เอาละค่ะโดดเด่นและก็ดีมากๆนะคะไฮไลท์ของคุณนะ มาดูว่าความสับสนในใจของคุณตอนนี้คืออะไรคุณควรที่จะ relax ค่ะ relax นะคะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองทำ self love นะคะ การ healing ของคุณคือการเติมเต็มความรู้เหมือนตะเกียงนะคะตะเกียงก็เหมือนความรู้บางอย่างของคุณ เหมือนกันส่วนสุขภาพของคุณนะคะอาจจะมีความวุ่นวายบ้างเกิดขึ้นเพราะว่างานของคุณเยอะมากนะคะแต่คุณได้รับแบบของขวัญที่ดีนะคะได้รับการแบบ ข่าวดีกำลังมาค่ะข่าวดีกำลังมาความวุ่นวายเกิดขึ้นนิดนึงเพราะมีการเปลี่ยนก่อนหน้านี้นะคะ แต่สิ่งที่ มันเด่นของคุณอะคือความไม่คาดฝันแล้วก็ความสุขความโชคดีแรงดึงดูดด้วยบางคนอะ จะมีความสุข นะคะคนรักเก่ากลับมาไหมได้นะคะบางคนคนรักเก่ากลับมาก็มีนะคะหรือคุณจะสมหวังแล้วก็มีความสุขในเรื่องความรักนะคะภายใน30วันนี้เลิศเรอนะคะ คำแนะนำขอคำแนะนำความรักรักตัวเองเยอะๆนะคะถ้าใครที่แบบว่า คือรักแบบไม่มีเงื่อนไขก่อนนะคะพยายามโฟกัสที่ความรักของตัวเองคือ self love ของตัวเองก่อนนะคะ คำแนะนำประจำเดือนนี้ค่ะ ประจำ30 วันนี้ คุณได้มาถูกทางแล้วนะคะ คุณมาถูกทางแล้ว พยายามมองในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ passion ให้กับตัวเอง บางคนก็แบบนับถือพญานาคหรือไง ท่านกำลังมาสื่ออะไรถึงคุณ นะคะ แล้วก็บางคนกำลังจะได้ไปสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือบ้านของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีมากๆ นี่คือคำแนะนำนะคะ ขอให้ชาว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณปาฏิหาริย์ ความโชคดี ความสุขที่หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทุกทาง ขอบคุณการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ยืนยันดวงดีของคุณณตอนนี้เลยนะคะ ยิ่งให้ยิ่งได้เนาะ ก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟๆค่ะ